โอ้ กุ้งทอดพี่น้องเป็นแผ่น
น้องออสจ๋า
เอาครูแตนมามามามื้อนี้
โอ
ตำไทยเด้ครูแตนแล้วก็กุ้งทอด
้ ปาด
ปื๊ด
ตำไทยก็ไตโซตาย
แล้วก็โหยด้วย
ตำไทยก็ไทยโซตายปาด
โหยด้วยกฐินเด็กครูแตนมื้อนี้อือหือ
เอาตรงๆเนาะพี่เพิ่งเห็นตำไทยโรยกระถิน
เป็นจังไหน เอามันก็แซ่บเด้ล่ะ
<laughs> เอาสิ
แล้วเจ้ามีหยังมากินบ่มื้อนี้
เฮ้
เอาอีหยังนั่น
ย นี่ไง
อือหือ
เต้นเต้นตะละแลนเต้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 นตะละแลนเต้นเต้นเอาคิ้วปานนั่นนี่ตายไม่รอกันจักนิดเลยเนาะ
ครูแตนจะบอกว่ามื้อนี้หิวข้าวแฮง
นี่ นี่เนาะเคยไหมนี่นี่นี่
อืมกุ้งแซ่บ
นี่นี่เคยไหมเนี่ยว้า
ตำอะไร
ตำยอ
ตำยอ
โอ
หน่วยบัก้ยอนั่นติ
ใช่ตำลูกยอ
อื ม
ตำยอ
มันจั่งใดวะตำยอ
ใส่พริกสามเม็ด
บ่มีสีสัน
เอาบ่มีได้ไงเนี่ยโอ้ยน้ำลายไหลกินก่อนพี่น้อง
อือหือ
เกิดมาแล้วอย่าเสียชาติเกิดให้ชิม
หือ
เนี่ยเนี่ย
หือ
เอาอร่อยเดี๋ยวจะติดใจ
บ่เคยกินอ่ะจักหน่อยก็ได้อ่ะ
ชิม ชิมเอาว่าเชื่อว่าอร่อย
พี่น้องครั้งแรกของครัวตำยอครับ
อืม
อืม
อร่อยตำลูกยอค่ะอร่อยอร่อย
เม็ดยอเหรอคุณแตมเป็นอันเนี้ยอืม
ใช่ กินได้มีประโยชน์
เอ้าแซ่บ
อืม
แซ่บอยู่ครูแตมได้อีกอีกจะคำมึง
สวัสดีจ้ะเอา
ว่าหันลูกยอใช่ไหม
ไหนว่าไม่กินอ่าอ่าอ่ามะเขือก็อร่อยอืมอืม
อืม
มันเป็นยาสมุนไพร
บ่ว่าหันหนูนึกว่าจะกินมันถือกว่าแดก
บ่แมน
อืม
อร่อยไหม
ผ่าน
นั่นเห็นไหมก็บอกว่าอร่อย
ผ่านอยู่
ตำลูกยอจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
ครั้งแรกที่กินตำลูกยอครับพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนแนวกินพี่น้องเอ้ยอยากกินตำไทยกับกุ้ง
ไม่ได้กินนานแล้วตั้งแต่กินเผ็ดไม่ได้ไม่ได้กินตำลูกยอเพราะปกติรสชาติของลูกยอมันก็คือเผ็ดอยู่แล้วอันนี้ก็เลยใส่พริกนิดนึงจ้ะแต่ก็เผ็ดนะอืม
อื ม
อันนี้พี่ตังก็ชิมได้เนาะ
ชิมได้กุ้งทอด
อืม
ขึ้นว่ากุ้งทอดแผ่นเนี่ยเนาะ
อืมกรอบ
อู้เสียงกรอบ มาเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ
เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเออ
แซ่บโตตาไปน้ำกันครับพี่น้อง
ตำลูกยอก็อร่อยอร่อยจ้ะ อืม